กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวต่างๆ ก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการตรวจสอบลัคนาราศีนะคะ บอกด้วยว่าเกิดจังหวัดไหนรวมไปถึงช่วงเวลาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ
ครับ
ยิ่งคุณผู้ชมส่งข้อมูลมามากเท่าไหร่ ครบถ้วนมากเท่าไหร่ก็เป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก ส่วนใครอยากจะพูดคุยกัน สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะสองหมายเลขเลย ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม แล้วก็ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นั่นเองนะคะ
จ้ะ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกกันเลยดีกว่า คุณสุพันธ์นีค่ะ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าสามสี่ นะคะ เวลาเกิด สิบนาฬิกายี่สิบ ยี่สิบเก้า นาทีวันศุกร์
อืม
ที่เรียนจบมาจะได้รับราชการหรือเปล่า
เรียนอะไรมาล่ะ อ่าเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ย่างยี่สิบสี่ อ่าถ้าถ้าถ้าข้อมูลมีแค่นี้นะฮะดูดูองค์ประกอบในดวงเนี่ยถามว่าโอกาสที่จะได้รับราชการ อ่าเด่นชัดหรือไม่ตอบว่าไม่เด่นนะครับ ตอบว่าไม่เด่นและลักษณะหน้างานที่เหมาะ สำหรับอาชีพนี้ นะหนึ่งนะครับถ้าเป็นลักษณะพวกงานการเงิน ทำได้ และสองถ้าเป็นลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับพวก field งานบริการอย่างพวก reception นะหรือแม้กระทั่งพวกแอร์พวกสจ๊วตเนี่ยในความหมายหน้างานแบบนั้นเด่นในพื้นชะตาครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณตั้มนะคะ สิบแปด กันยายน สองห้าสามสี่ ค่ะ เวลาเกิด ห้าทุ่มตรงนะคะ เป็นพุธกลางคืน ลักษณะดวงปี ปีนี้เป็นอย่างไร
พุธกลางคืนนะครับตอนนี้ย่างยี่สิบสี่นะเอ่อของคุณตั้มถ้าถามว่าเป็นห่วงอะไรผมจะเน้นในเรื่องของงานนะครับ ย่างยี่สิบสี่เนี่ยอาจจะเหนื่อยกับภาระหน้าที่ที่ไม่ถนัดหรือเป็นงานที่ยาก โดยเฉพาะรอยต่อเข้าย่างยี่สิบห้านั้นมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ฉะนั้นก็หลักๆเน้นในเรื่องของงานนะแต่ถ้ายังไม่ได้ทำงานแต่ถ้ายังไม่ได้ทำงานก็ให้เผื่อใจหลังวันเกิดไปแล้วจึงจะมีเกณฑ์ในเรื่องของงานใหม่ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เวลาเกิด เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาวันเสาร์ ปีนี้มีเกณฑ์ต้องย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปล่า
ลาภะพันธุกาลีให้ม่วยตอบเลยย้ายไหม
ย้ายเลยค่ะ
มีเกณฑ์ฮะมีเกณฑ์ย้ายก็แล้วถามว่าย้ายดีกว่าหรือไม่ตอบว่าดี ตอบว่าดีนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสัญญกรนะคะ เกิดวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าสามสาม นะคะ เวลาเกิดบ่ายโมงสามสิบห้านาทีวันพฤหัสบดี
จ้ะ
อาชีพทำอะไรดีแล้วก็ดวงชะตาโดยรวมค่ะ
พฤหัสบดีนะครับ ถ้าทำในเรื่องของงานเย็บปักถักร้อยอ่านผู้ชายอาจจะไม่เหมาะโอเคถ้าทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกของกินนะของกินเน้นการแปรรูปฉาบเชื่อมกวนนะกระป๋องแช่แข็งแช่อิ่มว่าไปแต่ถ้ามีฝีมือในเรื่องงานเย็บปักถักร้อยก็เน้นพวกรับงานซ่อมแก้ไขดัดแปลงนะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งถ้าสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์เชียร์นะครับ เชียร์นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณพลอยนะคะ เกิดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ สองห้าสองหนึ่ง เวลาเกิด สองทุ่มตรงวันศุกร์
จ้ะ
ถามโชคลาภแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ
ตอนนี้ย่างสามสิบเจ็ดนะครับลีลาในชีวิตจะใกล้เคียงกับพื้นกำเนิดนะ ก็ในแง่ของสุขภาพหลักๆที่เป็นห่วงก็คือพวกสายตาความดันระบบเลือด ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงนะครับไปถึงในเรื่องของพวกการทำงานของพวกกล้ามเนื้อนะ โรคหัวใจกลุ่มที่สองฮะจะเป็นในเรื่องของพวก ไขข้อทางเดินหายใจและถ้ามีความผิดปกติผิดปกติอะไรเนี่ยดวงชะตานี้ควรตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ เวลาเกิด สามถึงสี่ ทุ่มวันอาทิตย์ สีที่ถูกโฉลกการเงินโชคลาภค่ะ
สีที่เด่นในพื้นชะตาก็สีเขียวนะครับ สีเขียวสีชมพูนะเทาน้ำตาลแต่ปีนี้ถ้าจะออกรถ ให้หลีกเลี่ยงสีเขียวนะให้ใช้อีกสองกลุ่มอย่างที่ผมเรียนนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคย่างห้าสิบเอ็ดนี้จะเด่นน้อยกว่าช่วงดีปีที่แล้ว นะครับส่วนเบอร์โทรเนี่ยราหู อยู่กับพระเกศก็ระวังอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งเร้นลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากจนเกินไปขาดความเชื่อมั่นนะฮะละลาละลังก็ ให้ใช้เปลี่ยนดีกว่าขยับเป็นเก้าเก้านะครับส่วนการทำบุญเสริมเนี่ยปีจอนี้บริจาคทุนการศึกษาตามกำลังครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งสี่ นะคะ เวลาเกิด สองทุ่ม ถามว่าหลังวันเกิดความรักจะดีหรือเปล่า ตอนนี้ยังโสดอยู่ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับ ถ้าตอบกันยาวๆเนี่ยนะ ถ้าตอบกันยาวๆนะฮะด้วยพื้นชะตาเนี้ยถ้าอยู่คนเดียวได้ดีกว่า นะครับเกณฑ์ความรักเนี่ยโยงเรือนเสียหลายตำแหน่ง และถ้าถามว่าถ้ามีเข้ามาแต่ว่าโอกาสจะมีไหมย่างสี่สิบห้าเนี่ยมันก็มีเกณฑ์รักใหม่ นะแต่อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะด้วยพื้นดวงไม่ค่อยแข็งแรงโดยเฉพาะย่างสี่สิบหกก็มีโอกาสจะเกิดความพลิกผันครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสายชนนะคะ เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าสามหนึ่ง ค่ะ เวลาเกิด แปดนาฬิกาตรงนะคะ วันศุกร์ ถามเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการเงิน
ปีจรตอนนี้อยู่ในช่วงย่างยี่สิบเจ็ดนะครับ หลังวันเกิดที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ยได้ประมาณสักเดือนเศษๆสภาพคล่องถ้าเทียบกับช่วงปีที่แล้วจะค่อยๆปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับถึงติดขัดก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือ ทางการเงินอยู่จังหวะเวลาที่เด่นๆนะก็อาจจะเป็นในช่วงประมาณเดือนสิงหา นะน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับส่วนสุขภาพด้วยพื้นชะตาก็เหมือนกันฮะระวังโรคแปลกๆเกิดอาการแล้วหาสาเหตุได้ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนนะ ปีหนึ่งหาโอกาส check up สักครั้งหนึ่งและระวังปัญหาพวกไขมันในเส้นเลือดนะครับส่วนในเรื่องของเบอร์โทรเก้าหกเสน่ห์และความสำเร็จดีอยู่แล้ว
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส ถามเรื่องของเลขบ้าน สี่สี่แปดหนึ่ง อ๋อ ทะเบียนรถ สี่สี่แปดหนึ่ง ค่ะ
คู่หน้าเนี่ยเขาบอกระวังจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะแต่ว่าในแง่ของดาวก็ต้องบอกว่าให้คุณ หมายถึงความเฉลียวฉลาดนะเด่นเรื่องการเจรจาการทำพาณิชยกรรม แต่ราหูทำลายอาทิตย์อยู่ไม่ติดที่ด้วยสายตาความดันระบบเลือดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์นะครับบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่เลขแปด
ส่วนเลขบ้านนะ หนึ่งห้าสาม
อังคารพฤหัสกำลังพระเคราะห์รวมกันได้ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นคู่สมพลชื่อเสียงเด่นดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้เลขหนึ่งชื่อเสียงทายอาทิตย์ใช้ได้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสมหมายนะคะ เกิดวันที่ ห้า กันยายน สองห้าหนึ่งหก ค่ะ เวลาเกิด เก้านาฬิกาตรงนะคะ พุธกลางวัน ถามโชคลาภ คู่ครอง แล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ
ปฏิทินตรงกับพุธกลางวันถูกต้องนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง สี่สิบสอง เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองผมจะเน้นปัญหาในเรื่องของ สมาชิกที่อยู่ในครัวเรือนด้วยนะครับ เราอาจจะมีปัญหากับคนรักเพราะปัญหาในเรื่องของภายในครอบครัวผมใช้คำนี้ส่วนในเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยดาวการเงินเสียเลยนะทานังเป็นกาลีฉะนั้นช่วงนี้หาโอกาสซื้อข้าวสารนี่แหละถวายพระภิกษุสงฆ์โชคลาภไม่เด่น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณสุนทรนะคะ เกิดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ไม่ได้ให้พศมารบกวนส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบด้วยนะคะ
จ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณบุภาค่ะ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสองสอง เวลาเกิด หกโมงเช้านะคะ วันอังคาร เมื่อไหร่จะดีขึ้นถามเรื่องการเงินค่ะ
ฟังแล้วก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะกาลกินีสัมพันธ์หนึ่งเรือนเงินอยู่แล้วก็ในช่วงย่างสามสิบเจ็ดปีหน้าเลยเนี่ย หลังสิบเอ็ดธันวาของปีนี้ ในแง่ของสภาพคล่องก็จะเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาตลอดก็ฝากทำบุญเสริมแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาเน้นเรื่องของแสงสว่าง นะครับซื้อหลอดไฟถวายวัดก็ได้นะแต่ไปตรวจสอบดูให้ดีแล้วกันว่าในวัดนั้นใช้สเปคของหลอดไฟแบบไหน ส่วนในช่วงย่างสามสิบเจ็ดเน้นการทำทานกับเด็กเล็กนะโรงพยาบาลเด็กก็ได้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เบอร์โทรศัพท์ สี่หก ค่ะ
พุธศุกร์คือคู่ธาตุน้ำนะครับความสงบร่มเย็น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณนุชนาถนะคะ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าสามหก เวลาเกิดนะคะ แปดนาฬิกาตรงวันอาทิตย์ถามโชคลาภ ถามการเงิน แล้วก็เรื่องของการแต่งงาน
ตอนนี้ย่างยี่สิบสองนะความจริงรอยต่อระหว่างย่างยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองเนี่ย มีเกณฑ์ ในเรื่องของการคบหาคนที่ถูกใจถ้าสมัยโบราณก็ใช้คำว่าความสัมพันธ์สมัยปัจจุบันจะใช้คำว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดผูกพันแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใช้คำว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงาน ฉะนั้นนะยิ่ง ถ้าคุณ เจอก่อนสิงหา ปีห้าเจ็ด ถ้าพูดคุยกันรู้เรื่องอยากจะแต่งไม่ว่ากันแต่ช่วงแรกๆอย่าเพิ่งรีบร้อนจดทะเบียนนะ อยู่กันสักระยะหนึ่งพูดคุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับส่วนในเรื่องของการเงินแต่การเงินไม่ค่อยดีนะครับปีจรเนี้ย ให้ ซื้อสายยาง นะครับสายยางยาวสิบห้าเมตรถวายวัด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณทัศเทพนะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสองห้า นะคะ เวลาเกิด แปดนาฬิกาสิบเก้า นาที วันอังคาร ถามโชคลาภค่ะ
ฟังให้ดีนะฮะปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วอีก นะและพื้นดวงก็ไม่เด่น
อืม
เบอร์โทรเนี่ยหนึ่งสองแม้จะเป็น คู่ครัวเรือนนะครับแต่ว่าในแง่เลขศาสตร์ก็ต้องหมายถึงว่ากำลังพระราหู ก็ในเรื่องของการถูกให้ร้ายคดีความภาระหนี้สินโมหะจริตขยับลงเป็นหนึ่งหนึ่งฮะราชาโชค
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณต่ายนะคะ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าสองเก้า เวลาเกิดเที่ยง สามสิบห้า นาที ไม่ได้บอกวัน คบกับแฟนมา สิบเอ็ด ปีค่ะ
ใจทำไมทำเสียงดัง
ค่ะเลิกเลิกกัน ถามว่าลักษณะคู่เป็นอย่างไร แล้วเขาจะมีคู่หรือเปล่า
ก็เสียใจด้วยนะกับความสัมพันธ์ที่มีมียาวนานแต่ปีจรนี้ครับ ย่างยี่สิบเก้านี้ครับปัตตานีเป็นสีครับ นะและผม ผมมองผมมองว่าอาจจะเป็นแบบนี้นะ คือถามว่าเกณฑ์ชะตาจะครอบคลุมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือพฤศจิกาที่แล้วจนถึงสิ้นปีนี้เลย ผมว่าจะเป็นทรงนี้นะเหมือนกับคบมานานแต่ไม่ได้แต่งแต่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจและอาจจะแต่งปุ๊บปั๊บ นะและคู่จริงๆของคุณเนี่ยจะเด่น ในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของความเฉลียวฉลาดการศึกษา หรือแม้กระทั่ง ถ้ายังมีการติดต่อพูดคุยกันผมก็อยากจะให้ลองในเรื่องของการรื้อฟื้นความสัมพันธ์แต่ถ้าคิดว่ามันป่วยการเกณฑ์รักใหม่มีชัดเจนครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหนึ่งเก้า เกิดในช่วงกลางวัน วันจันทร์นะคะ ถามโชคลาภแล้วก็การเงิน
ตอนนี้อยู่ในช่วงย่างสามผมดูหลังวันเกิดเลยแล้วกันนะครับสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้า ในช่วงอายุย่างสี่ สี่สิบนะย่างสี่สิบการเงินทานังเสียนะครับก็ต้องบอกว่าเงินเก่าเงินเก็บอาจได้รับผลกระทบนะอาจจะต้องทุบกระปุก หลังวันเกิดนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์สิบเจ็ดตัว เลือกแหล่งที่ซื้อเลือกแหล่งที่ปล่อยแต่ในเรื่องของโชคลาภไม่เด่นและฝากระวังปัญหาพวกคดีความด้วย
จ้ะเอาล่ะนะมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
พี่
ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า
จ้าชื่ออะไรคะ
ดวงตาอินทบาลค่ะ
ครับ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
ยี่สิบสี่กันยา สองห้าสองสองตีสี่ครึ่งค่ะ
ตีสี่ครึ่งฟ้าสว่างคือวันอะไรคะ
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร
เอาใหม่ ยี่สิบสี่กันยาสองสองปฏิทินตรงกับวันจันทร์ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
คุณเกิดตีสี่ของคืนวันจันทร์ฟ้าสว่างเป็นวันอังคารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นวันสากลคุณเกิดวันที่ยี่สิบห้าถูกไหม
อ่าในในในใบเกิดมันเขียนยี่สิบสี่กันยาค่ะวันจันทร์นะคะ เขาเขียนอย่างนี้ค่ะ
อ่า คุณคุณเกิดโรงพยาบาลหรือเปล่าฮะ
อ๋อเกิดที่บ้านค่ะ
อืม แต่พูดถึงก็คือเกิดเลยเที่ยงคืนของคืนจันทร์ ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
แล้วฟ้าสว่างเป็นวันอังคารฉะนั้นวันสากลของคุณจริงๆคือวันที่ยี่สิบห้านะ
อ๋อหนูไม่รู้เห็นใบเกิดมันเขียนอย่างนั้นนะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราคงต้องลองสอบดวงกันซะหน่อยแต่ความจริงปีสองห้าสองสองนี่ก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วผมว่าไม่น่าจะพลาดนะ ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดเอาอย่างนี้อ่าผมผมจะยึดวันสากลก่อนละกันเดี๋ยวเราลองสอบดวงกันนะถ้ายี่ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเกิดยี่สิบสี่กันยาวันจันทร์เนี่ยตีสี่
แต่
ตีสี่ครึ่งนะถ้าฟ้าสว่างเป็นจันทร์เนี่ยคุณเป็นคนวันอาทิตย์ อ่าเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะ ผมจะสอบดวงไปเรื่อยๆนะครับมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับพวก ทางเดินอาหารบ้างไหมฮะ ทางเดินอาหารหมายถึง
อ๋อเปล่า
กระเพาะกรดไหลย้อนพวกนี้มีบ้างไหมฮะ
อ๋อไม่มีค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกระบบสืบพันธุ์บ้างไหมฮะ รอบเดือน
อ๋อมีค่ะ
มดลูกรังไข่พวกนี้
ค่ะค่ะอาจารย์
นะ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ดาวจันทร์ใหม่ถ้าไม่ได้เป็นทางเดินอาหารก็มีปัญหาเกี่ยวกับพวก มีญาติผู้ใหญ่เป็นเบาหวานบ้างไหม
เอ่อไม่มีค่ะอาจารย์
หรือไม่รู้ เบาหวานทางเดินอาหารซีสต์ต่อมน้ำเหลืองพวกนี้มีบ้างไหมฮะ
เอ่อไม่มีค่ะอาจารย์
อ่ะไม่เป็นไรต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเกิดคุณไม่ชัดเจนผมอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เอ่อตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
เอ่อนวดแผนไทยค่ะ
เอ่อนวดแผนไทย ผมตอบแบบนี้นะ ก็คืออาชีพเนี้ยถามว่าเลี้ยงชีพได้ไหมตอบว่าเลี้ยงชีพได้แต่คุณจะมีปัญหาสุขภาพหรือว่าความเหนื่อยยากในการประกอบอาชีพนี้ใช่หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเอ่อแล้วตอนเนี้ยใจคิดอยากจะมองหางานใหม่ๆหรือคิดอยากจะเปลี่ยนงานบ้างไหมครับ
อ่าหนูหนูทำงานอื่นไม่ได้นอกจากงานนี้เพราะหนูพิการทางสายตาค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่ะถ้าอย่างนั้นข้อมูลที่คุณให้มาตั้งแต่ต้นถูกแล้วครับ
ค่ะ
นะก็คือฟ้าสว่างเป็นวันอังคาร นะก็จะชัดมากอ่านอกจากสายตาที่คุณบอกผมมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ในเรื่องของคุณมีปัญหาพวกปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
นะอ่ะ โอเคแล้วก็ในแง่ของอาอาชีพนวดก็พูดเหมือนเดิมแหละก็ เลี้ยงชีพได้แต่อาจจะมีปัญหาในในเรื่องของสุขภาพบ้างอ่ะที่ทำให้เป็นอุปสรรค แต่ในแง่ของตัวเงินเนี่ยทำได้ อ่ะโอเคถ้างั้นข้อมูลก็ต้องเป็นวันวันฟ้าสว่างเป็นวันอังคารถูกแล้ว
ได้ใช่ไหมคะ
นะแต่วันสากลต้องเป็นวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะอาจารย์
มาเรามาเริ่มกันจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับโชคลาภค่ะว่าจะมีโชคลาภบ้างไหมคะปีเนี้ย
ตอนนี้ย่างสามสิบหก เกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภไม่เด่นนะครับ ไม่เด่นนะครับ
อืมค่ะอาจารย์
นะไม่ไม่เชียร์แล้วก็ ผมยังกลัวนะว่าคุณจะมีปัญหาสภาพคล่องอ่ะภาระหนี้สินโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
นะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หาโอกาสอย่างนี้ครับถ้ามีโอกาสได้บริจาคเงินช่วยเหลือคนชราขอให้ทำนะ
คุณชราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วสุขภาพนะคะอาจารย์
ก็อย่างที่ผมเรียนไง
ปีนี้ค่ะ
ก็โดยพื้นดวงเลยคือเราคงไม่ได้ดูเฉพาะปีจรนะนะโดยพื้นดวงคือสายตาความดันระบบเลือดนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นพวกกล้ามเนื้อนี่แหละนะกล้ามเนื้อเส้นเอ็น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกระบบภายในอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี้ย
อืมใช่ค่ะหนูเป็นอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
ของของผู้หญิงอ่าอันเนี้ยคุณสังเกตดูนะสามโรคเนี้ยที่ผมพูดเนี่ยคุณจะเป็นอยู่ตลอดแหละ เป็นอยู่เป็นระยะแล้วก็ไม่ได้หายขาด นะอันนี้คือปัญหาสุขภาพในพื้นชะตาฝากทำบุญเสริมอย่างที่ผมเรียนนั่นแหละ
อืม ทำบุญเกี่ยวกับคนชราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของของเงินก็ได้ฮะครั้งละสิบบาทก็ได้
อ๋อค่ะแล้วอาจารย์คะถามเรื่องความรักอะค่ะ
ตอนนี้มีคู่ไหม
มีค่ะมีบุตรชายคนหนึ่งค่ะ
จ้ะ คือปีนี้ในเรื่องของของคู่ครองเนี่ยก็ระวังปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ นะให้ระวังในเรื่องของคำพูดและบางทีปีนี้เราเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายคล้อยตามหรือโอนอ่อนให้เขาหน่อย
อืม
นะตามใจนิด
ค่ะแล้วโอกาสนี้จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันบ้างไหมคะอาจารย์
ย่างสามสิบเจ็ดนะ ย่างสามสิบเจ็ดเกณฑ์ในเรื่องความรักจะปรับตัวดีขึ้น
สามสิบเจ็ดค่ะ บุตรค่ะอาจารย์ถามเรื่องบุตรค่ะ
อ่ะน้องเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่เก้าพฤษภาค่ะห้าหก
เวลากี่โมง
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
พฤหัสนะครับ
ค่ะ
น้องสองขวบ อายุย่างสองขวบนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ คงจะพูดถึงในเรื่องของของของอาชีพที่ควรจะผลักดันให้เขาเรียนในอนาคตนะ
ค่ะอาจารย์
ก็ ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับ ลักษณะคือเน้นคงคงต้องเน้นเรื่องของภาษานะครับ นะเรื่องของภาษาแล้วก็เน้นจบมาทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานด้านต่างประเทศเนี่ยดี
งานด้านต่างประเทศ
แต่ดวงภาพรวมของน้องเขาไม่ไม่ต้องห่วงหรอกฮะ
ดวงดวงของเขาภาพรวมของเขาดีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเอาตัวรอดได้ครับไม่ต้องกังวล
คือหนูจะพึ่งพึ่งลูกคนนี้ได้มั้งไหมคะอาจารย์
แม่เด็กคนนี้พื้นฐานจิตใจดีอยู่แล้วฮะ ก็ก็พึ่งพาอาศัยได้
อืม ค่ะอาจารย์
จ้ะนี่ติดตามชมรายการจากช่องทางไหนครับมีใครบอกหรือว่า
อ๋อทาง อาจารย์ค่ะ
ฟังแค่เสียงนะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์หนูฟังหนูฟังมาตลอดเลยอะค่ะ
อ
อืมื
ม
หลายปีแล้วหนูก็กดโทรศัพท์ไปลงทะเบียนเองค่ะอาจารย์
โอ้ครับ เก่งจังเลยนะก็ก็ดูแลสุขภาพอย่างที่ผมบอกนะส่วนอาชีพนี้ทำได้เหนื่อยกายเหนื่อยกายหน่อย นะครับโดย
อาจารย์คะแล้วถ้าถ้าหนูจะทำอาชีพเนี้ยเราไปเปิดเป็นร้านร้านของตัวเองอาจจะได้ไหมคะอาจารย์
ก็ถ้าจะเปิดจริงๆขออย่างเดียวสถานที่
หนูอยากเปิดร้านนะคะจะได้ไหมคะ
สถานสถานที่ตั้งอย่าติดถนน นะอาจจะอยู่ในใช่อาจจะอยู่ในตลาดนะหรือตอกซอกซอยที่ทำเลดีๆอย่าติดถนนใหญ่อย่าติดถนนใหญ่ถนนเส้นเล็กไม่เป็นไร
อย่าติดถนน อ๋อแต่ว่าอาชีพนี้คือสามารถ
ใช่
ช่วยช่วยเราได้
ใช่แต่ห่วง
อาจารย์คะหนูถามเรื่องพื้นดวงหนูตาหนูได้ได้จะกลับมามองเห็นหรือเปล่าคะเพราะตอนนี้หนูยังรักษาอยู่อะค่ะ
ก็ดาวอาทิตย์เป็นกาลีคุณต้องพยายามทำในเรื่องของพวกแสงสว่างเยอะๆนะน้ำมันตะเกียง
ค่ะหนูทำเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
เออก็ต้องทำให้ต่อเนื่องแล้วก็พยายามปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของหมอ คือโอกาสจะหายมีไหมผมตอบว่ามีไม่มากนะแต่ก็อย่าท้อ
ค่ะอาจารย์
นะอย่าท้ออย่าท้อนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะจ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้าสวัส
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่อที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ เวลาเกิด สามทุ่มครึ่ง ไม่ได้บอกวันนะ โชคลาภแล้วก็คู่ครอง
พระฤหัสบดีนะครับ ตอนนี้ย่างสามสิบเก้า นะครับผมมองว่าถึงจะมีปัญหาอะไรก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับกรณีถ้ามีคู่อยู่แล้วส่วนในแง่การเสี่ยงโชคนั้นปีที่แล้วยังถือว่าดีสักกว่า
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าสองสาม นะคะ เวลาเกิดตีสามห้าสิบนาที ระบุว่าเป็นวันศุกร์ ถามโชคลาภ เงินทอง การทำบุญ
พระฤหัสบดี ฝากระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับและทานังก็เสียนะฉะนั้นปีนี้หาโอกาสให้ชีวิตสัตว์แปดตัว แปดตัวนะครับ การเสี่ยงโชคนั้นก็ถ้าอยากจะซื้อติดไว้งวดละใบไม่ว่ากันการทำบุญเสริมต่อไปแล้วครับ
เลขบ้านทับหกสี่ศูนย์ค่ะ
สี่สิบเนี่ยเสริมในเรื่องของหัวคิดในเรื่องของการทำมาค้าขายถือว่าดีครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เลขบ้านนะคะ หนึ่งสามหนึ่งค่ะ
อาทิตย์ปิดอังคารเป็นคู่ศัตรูทำอะไรก็จะติดขัดไม่ราบรื่นนะครับมีปัญหาอุปสรรคอยู่เป็นระยะอันนี้ใช้ทองคำเปลวแท้ปิดคู่หลัง
ส่วนทะเบียนรถนะ สองเก้าสี่สาม
คู่หลังเก่งทั้งคิดและทำนะฮะเพราะเป็นคู่ทฤษฎีคู่ปฏิบัติส่วนสองเก้าเสน่ห์และความสำเร็จดีครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ และที่สำคัญ อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบวันวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดนะคะ ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ